อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 28 ตุลาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวประจำวันที่ 28 ตุลาคม ตอนนี้เรื่องการเปลี่ยนผู้จัดการทีมเราก็น่าจะได้ข้อสรุปกันแล้วนะครับ ว่าโอเลกุนาโซชาน่ะยังจะได้คุมทัพปีศาจแดงอีกอย่างน้อย 1 เกมก็คือเกมกับสเปอร์วันเสาร์นี้ และหากว่าโอเล่พาทีมคว้าชัยชนะได้นะครับ ก็จะต้องดูเกมต่อไปก็คือแมตช์กลางสัปดาห์กับอาตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและจากนั้นก็เกมบิ๊กแมตช์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์กันต่อไปครับ ซึ่งหลังจาก 3 เกมนี้แหละครับ เราก็จะทราบแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีผู้จัดการทีมรายใหม่ หรือว่าจะยังเป็นโอเลกุนาโซชาที่ยังมีบุญวาสนาได้คุมทัพปีศาจแดงต่อไปครับ เรามาเข้าเรื่องกับข่าวของวันนี้นะครับ เริ่มที่ข่าวแรกของคริสเตียโนโรนัลโดที่ทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นครับได้ออกมาเผยว่าโรนัลโดเนี่ยพยายามกระตุ้นให้นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักษาความเป็นหนึ่งเดียวกันเอาไว้ หลังจากทีมน่ะกำลังอยู่ในช่วงย่ำแย่และลำบากนะตอนนี้ครับ โดยตามเนื้อข่าวนะครับคริสเตียโนโรนัลโดพยายามกระตุ้นให้เพื่อนร่วมทีม พยายามโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดและอย่าเพิ่งถอดใจ ไม่ว่านักเตะแต่ละคนจะคิดยังไงก็ตามกับแท็กติกของโอเลกุนาโซชาหรือว่าบรรดาสตาฟโค้ชจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมรายใหม่เกิดขึ้นนั่นเองครับ หรือตีความหมายนะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดอยากจะให้กลุ่มนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคน พยายามเล่นเพื่อตราสโมสรและเสื้อสีแดงของแมนยูไนเต็ดอย่างเต็มที่ไปก่อนนั่นเองครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะครับ จนถึงตอนนี้กองทัพปีศาจแดงยังไม่มีการสั่งปลดโอเลกุนาโซชาออกจากตำแหน่ง ซึ่งเหตุผลหลักที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุก็คือยังไม่มีผู้จัดการทีมที่เหมาะสม จะเข้ามาสานต่อตำแหน่งของโอเล่นั่นเองครับ นอกจากเหตุผลดังกล่าวแล้วนะครับ บอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดยังมีความคิดเห็นที่เป็น 2 ฝ่ายด้วยครับ ฝ่ายหนึ่งก็อยากจะให้ปลดโอเลกุน่าโซชาและแต่งตั้งผู้จัดการทีมรายใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอันโตนิโอคอนเต้หรือว่าใครก็ตาม แต่อีกฝ่ายครับก็ยังกังวลเรื่องการปลดโอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่ง และก็ไม่อยากให้สโมสรรีบแต่งตั้งอันโตนิโอคอนเต้เข้ามารับงานสานต่อจากโอเลกุน่าโซชา เพราะเกรงว่ากุนซือรายนี้จะอยู่กับสโมสรไม่นานนั่นเองครับ ส่วนเรื่องบรรยากาศในห้องแต่งตัวตอนนี้นะครับ ทางสื่อท้องถิ่นก็คือ Manchester Evening News ก็ได้เผยเพิ่มเติมว่า นักเตะของแมนยูไนเต็ดหลายคนเริ่มเสียศรัทธาในตัวกุนซือชาวนอร์เวย์รายนี้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดตัวของเขาในแต่ละเกม อย่างเช่นในช่วงต้นซีซั่นที่เขามักจะส่งดานิเอลเจมส์ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ไม่นานเขาจะปล่อยดานิเอลเจมส์ให้กับลีดส์ยูไนเต็ดดื้อๆ นอกจากนี้ครับนักเตะบางรายก็ไม่ค่อยพอใจที่โซชา จัดแผนการเล่นในเกมกับลิเวอร์พูลไม่ค่อยดี ส่วนในรายของเจสซี่ลินการ์ดเองก็ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนาม ทั้งที่เจ้าตัวก็มีฟอร์มที่ดีใช้ได้ ในส่วนของดอนนี่ฟานเดเบกที่แฟนผีหลายคนอยากจะให้โซชามอบโอกาสให้บ้างนะครับก็มักจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในขณะซ้อมและก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมน่ะประทับใจหลายคนแต่เขาก็ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามโดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกครับเขามีโอกาสลงสนามไปเพียงแค่5นาทีเท่านั้นถึงแม้จะเป็นตัวสำรองทุกเกมก็ตามครับ แต่อย่างไรก็ตามครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้าว่าบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดหลายคนยังคงหนุนหลังโอเลกุนนาโซชาให้คุมทัพต่อไปซึ่งตัวหลักๆเลยก็คือเอ็ดวูดเบิร์ดริชาร์ดอาร์โนและก็เซอร์เล็กเฟอร์กูสันนั่นเองครับดังนั้นพวกเราแฟนผีนะครับก็ต้องเชียร์ทีมกันต่อไปครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นแล้วครับ เรามาที่ข่าวต่อไปจาก Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นเช่นเดิมนะครับวันนี้ตามรายงานครับแมนยูไนเต็ดได้รับข่าวดีเมื่อกองหลังคนสำคัญอย่างราฟาเอลวารานกลับมาลงสนามซ้อมแบบเต็มรูปแบบได้แล้วครับและก็เป็นการกลับมาลงซ้อมก่อนกำหนดด้วยนะครับหลังจากที่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บในช่วงโปรแกรมทีมชาติรอบก่อน ในช่วงก่อนหน้านะครับวารานถูกคาดหมายว่าอาจจะต้องพักหลายสัปดาห์เลยครับและอาจจะกลับมาลงสนามให้กับกองทัพปีศาจแดงอย่างน้อยในช่วงกลางเดือนหน้าทีเดียวแต่สำหรับตอนนี้ครับวารานได้รับไฟเขียวจากทีมแพทย์ของสโมสรแล้วนะครับให้กลับมาลงสนามซ้อมได้และก็มีลุ้นมีชื่ออยู่ในทีมเกมบุกเยือนสเปอร์สุดสัปดาห์นี้ด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางเมนสปอร์ตก็มองว่าโอเลกุน่าโซชาอาจจะรอให้วารานน่ะร่างกายสมบูรณ์เต็ม 100% ก่อนคอยให้เขากลับมาลงสนามแบบเต็มรูปแบบในเกมสัปดาห์หน้าที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับ เรามาที่เรื่องต่อไปกับข่าวของพอล ป็อกบาครับซึ่งทางป็อกบาน่ะได้ออกมาสวนทางเดอะซันสื่อจอมแฉนะครับว่ากุข่าวทั้งเพว่าเขาไม่พอใจโซชาที่ drop เขาเป็นตัวสำรองในเกมกับลิเวอร์พูลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ในเกมอัปยศที่ผ่านมาซึ่งแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลไปถึง 5-0 เกมนั้นป็อกบาไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับก่อนที่โซชาจะส่งป็อกบาลงสนามมาในช่วงครึ่งหลังแต่ทว่าเจ้าตัวก็ดันอยู่ในสนามได้ประมาณ 15 นาทีเพราะว่าโดนใบแดงที่ไปเสียบนาบีเกต้าจนเจ็บหนักนั่นเองครับ จากเรื่องดังกล่าวเนี่ยแหละครับก็มีการอ้างจากสื่อเดอะซันว่าป็อกบาไม่พอใจโซชาอย่างมากครับที่ drop เขาเป็นตัวสำรองในเกมสำคัญแบบนี้นั่นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่น่ะดูแย่ลงและก็มีรอยร้าวอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดป็อกบาก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าข่าวจากเดอะซันน่ะโกหกทั้งเพ ซึ่งจากในรูปข่าวดังกล่าวนะครับป็อกบาก็ได้เอาคำว่า fake news มาแปะตัวเบอร์เรอร์เลยครับทับข่าวนี้เอาไว้ ดังนั้นสำหรับเรื่องนี้นะครับแฟนผีทุกท่านก็สบายใจได้ครับว่าป็อกบากับโอเลกุน่าโซชาน่ะไม่ได้มีเรื่องบาดหมางใดๆกันทั้งสิ้นครับ ส่วนเรื่องสัญญาใหม่ของป็อกบานะครับวันนี้ก็มีอัปเดตเล็กน้อยจากมาร์คออกเดนนักข่าวของ ESPN นะครับโดยทางมาร์คออกเดนนะครับได้ระบุเอาไว้ว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมเสียปอป็อกบาในช่วงซัมเมอร์หน้าแบบฟรีๆแล้วครับเพราะว่าป็อกบาน่ะเหมือนจะยอมรับเองว่าเขาจะไม่ขยายสัญญาใหม่กับแมนยูไนเต็ดออกไปครับ เรามาฟังทัศนะของดิมิทา เบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าจอมคลาสสิกของทัพปีศาจแดงกันบ้างครับด้วยทางเบอร์บาตอฟนะครับระบุว่าบรรดากลุ่มนักเตะของแมนยูไนเต็ดน่าจะต้องการบอลวินัยแบบอันโตนิโอคอนเต้เข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์ณตอนนี้ครับซึ่งเบอร์บาตอฟได้ให้ทัศนะเรื่องนี้ผ่านทางเบ็ดแฟร์ว่า ข่าวล่าสุดกับอันโตนิโอคอนเต้น่ะผมคิดว่ามันน่าสนใจมากนะและที่สำคัญคือเขาพร้อมรับงานที่ทันทีหากว่าตำแหน่งมันว่างอยู่คุณดูสถิติของเขาสิที่อินเตอร์มิลานเขาก็คว้าแชมป์ที่เชลซีเขาก็คว้าแชมป์เขามีชื่อเสียงเรื่องการทำงานหนักและผมก็ได้ยินเรื่องนี้มาหลายปีแล้วด้วย เขาเคยมาที่อังกฤษและเขาก็ทำมันสำเร็จด้วยนะด้วยการพาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เขาเป็นกุนซือที่ทุกคนพูดถึงในตอนนี้และอาจจะมีบางคนบอกว่าแมนยูไนเต็ดต้องการบอลระเบียบแบบคอนเต้นี่แหละเข้ามาช่วยแก้ไข ผมมั่นใจว่าเขาจะเป็นคนชัดเจนและบอกคุณว่าเขาต้องการอะไรจากคุณบ้างเขาต้องการอะไรจากนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากว่าพวกเขาไม่ทำก็โน่นเลยนั่งเป็นตัวสำรองเลยล่ะผมคิดว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดต้องการคนจริงแบบนี้แหละ สำหรับผมอันโตนิโอคอนเต้นะมีผลงานมีชื่อเสียงเขารู้วิธีจัดการกับสิ่งต่างๆได้ดีกับทีมใหญ่ในอังกฤษด้วยแล้วผมคิดว่าเขาทำมันได้แน่นอนและผมก็มั่นใจว่าณตอนนี้เขาน่าจะเป็น list หมายเลขหนึ่งของแมนยูไนเต็ดแล้วด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม